มาส่งท้ายกันกับชมรมทหารนอกราชการจังหวัดสงขลาค่ะจัดแถลงข่าวจัดกิจกรรมโต๊ะจีนพร้อมดนตรีการกุศลเพื่อจัดหากองทุนสนับสนุนนะคะช่วยเหลือทหารนอกราชการทุกเหล่าทัพค่ะ ที่สโมสรค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะชมรมทหารนอกราชการจังหวัดสงขลาโดยพันโทสมยศถนอมพันธ์ประธานชมรมทหารนอกราชการจังหวัดสงขลาจัดแถลงข่าวกิจกรรมโต๊ะจีนและดนตรีเพื่อการกุศลของศิลปินนักร้องสาวสวยแนนซี่ท็อปไลน์พร้อมแดนเซอร์แบบเต็มวงค่ะตามโครงการเราไม่ทิ้งกันอยู่อย่างมีเพื่อนป่วยอย่างมีญาติตายอย่างมีเกียรติค่ะเพื่อจัดหากองทุนสนับสนุนช่วยเหลือทหารนอกราชการทุกเหล่าทัพในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนะคะเวลาประมาณ 11:30 นถึง 4 โมงเย็นณห้องรัศมีแกรนด์บอลรูมชั้น 2 โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์หาดใหญ่ค่ะทางด้านพันโทสมยศถนอมพันธ์เองบอกว่ากิจกรรมโต๊ะจีนและก็ดนตรีเพื่อการกุศลในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม 3 ประการค่ะก็คือเพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือทหารนอกราชการที่ได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพเจ็บป่วยทุพพลภาพขาดผู้อุปการะดูแลและก็เมื่อเสียชีวิตแล้วก็เพื่อเป็นกองทุนจัดหาครุภัณฑ์สายแพทย์ได้แก่เตียงนอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียงค่ะรถเข็นสำหรับผู้พิการและก็ไม้เท้าให้แก่สมาชิกทหารผ่านศึกที่เจ็บป่วยและขาดผู้อุปการะคุณรวมถึงเป็นกองทุนปลูกบ้านให้กับสมาชิกนอกราชการที่ไม่มีบ้านอยู่อาศัยหรือใช้เป็นกองทุนซ่อมแซมบ้านชำรุดทรุดโทรมให้ได้ใช้การต่อไปนะคะในการนี้พันโทสมยศเองก็ใคร่ขอความอนุเคราะห์จากท่านที่สนใจค่ะสนับสนุนบัตรเข้าชมกิจกรรมดังกล่าวโดยขอให้เป็นไปด้วยความสมัครใจเท่านั้นหากสนใจเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่ 089-299-6662 ค่ะ 089-299-6662 ประธานชมรมหรือทาง Facebook ค่ะชมรมทหารนอกราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็สามารถจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็สามารถไปร่วมกิจกรรมช่วยเหลือทหารนอกราชการกันได้ด้วยนะคะ